The Food School Bangkok เปิดตัวโครงการระดับชาติ Future Chef of the World 2025 เพื่อเฟ้นหาและผลักดันเชฟคนไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับนานาชาติภายใต้แนวคิด Rethink Culinary Sustainability ผนึกกำลังสองพันธมิตรยักษ์ใหญ่ในวงการอาหารและธุรกิจค้าส่งวัตถุดิบได้แก่กลุ่มน้ำตาลมิตรผลและ Go Wholesale พร้อมมอบทุนการเรียนทำอาหารรวมมูลค่ากว่า 1.5 ล้านบาท โดยเปิดรับสมัครผู้สนใจทั่วประเทศแล้วตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 25 พฤษภาคม 2568 ติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย The Food School Bangkok ค่ะ
จัดขึ้นทุกปีนะปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วก็เราต้องการที่จะrecognize เชฟที่มี special talent นะครับ แล้วก็ ให้เขาได้มา engage กับ real world นะครับก็เป็นการ อะไรอะ train เชฟที่มีส่วนของภาคปฏิบัติด้วยเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวเขาเองก็เป็นคนที่อาจจะ จริงๆ บางคนก็มีโอกาสอยู่แล้ว แต่ว่า พอมาที่เนี่ยเราก็สามารถที่จะพอเขามี talent เรา build talent ตัวนี้ต่อไปเพิ่มๆอะครับก็ ให้เขาเห็นภาพกว้างว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับกับ talent ที่เขามีอยู่แล้วก็นั่นก็เป็นจุดประสงค์หลักครับ
อืม
ครับ
ก็จริงๆขอเติมนิดนึงนะคะก็เป็นการให้โอกาสนะคะกับคนที่รักที่จะมาจอยใน วงการอาหารนะคะก็อย่างที่ น้องมิ้งที่ได้ scholarship ไปคราวที่แล้วว่าเขาได้รับโอกาสมากมายแล้วก็ได้ up level จาก คนที่ชอบทำอาหารคนหนึ่งให้กลายเป็นเชฟมืออาชีพนะคะจริงๆ scholarship อันนี้เนี่ยเราเป็นการบ่มเพาะ คนที่จะ make difference นะคะจะสามารถ ทำอะไรแล้วก็เปลี่ยนแปลงวงการอาหารของเราได้นะคะเราก็ไม่ได้เป็นการ ให้ทุน แค่ให้ทุนเพื่อมาเรียนเฉยๆนะคะก็ต้องมีการทำกิจกรรมร่วมกันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยค่ะก็จริงๆปีนี้เนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องของ Rethink Sustainability นะคะเราต้องมาคิดใหม่ทำใหม่นะคะโลกเราวันนี้เนี่ย เรื่องของอาหาร นะคะก็จริงๆเป็นเทรนด์มาก็จริงนะคะอาหารเนี่ยในหลายๆประเทศอย่างอิตาลีนะคะเขาก็มีวัตถุดิบญี่ปุ่นก็มีวัตถุดิบแล้วประเทศไทยจะยืนอยู่ตรงไหนนะคะจริงๆแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่ มีต้นทุนมากมายทางเรื่องของ biodiversity นะคะเรามีความหลากหลายเรามี ingredient เรามีวัตถุดิบมากมายนะคะที่เรายังไม่เคย explore จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหัวใจหนึ่งของ Food School นะคะที่เราอยากส่งเสริม วัตถุดิบไทยให้เข้าถึงไม่ใช่แค่เอามาทำขนมไทยหรือของไทยนะคะ วัตถุดิบไทยเนี่ยต้องมาทำอาหารที่สามารถ เข้าไปในตลาด โลกได้ในตลาดนานาชาติได้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราปลูก แล้วขายเป็นวัตถุดิบ โดยที่ไม่มีการนำมาใช้เนี่ย มันก็จะสเกล เกษตรกรของเราไม่ได้นะคะ Food School ก็เป็นที่ที่หนึ่งเนี่ยที่ให้โอกาสไม่ใช่แค่นักเรียนนะคะแต่ให้โอกาสกับวัตถุดิบไทยที่จะนำเข้ามาใช้แล้วก็พัฒนาปรับปรุงจน ไปสู่สากลได้ค่ะ
งั้นรอบนี้ผมเสริมพี่ปริมบ้าง มันไม่ใช่แค่วัส ไม่ใช่แค่เรื่อง biodiversity แล้วก็ ทรัพยากรของไทยวัตถุดิบของไทยนะครับแต่ว่า เราใส่ใจตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ที่เชฟแต่ตัวเชฟเองเนี่ยต้องเข้าใจที่มาที่ไปของวัตถุดิบด้วย เชฟระดับโลกเนี่ย ทั้งสองสามโรงเรียนเนี่ยเขาสอนมาตั้งแต่ที่มาของวัตถุดิบการเก็บกับเก็บการโลจิสติกการเก็บรักษาทำยังไงที่ให้วัตถุดิบเนี่ยมาถึงมือในแล้วสามารถใช้ได้ยาวที่สุดในลักษณะที่ อะไรอะยั่งยืนยั่งยืนมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการ sourcing เท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการจัดเก็บการ ferment ให้มันวัตถุดิบที่ใช้มีอายุได้ยาวขึ้น ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ sustainability ทั้งหมด เพราะฉะนั้น จริงๆปีที่แล้วเราก็เน้นเหมือนกัน แต่ปีนี้เป็นธีมเลยครับ
ค่ะอีกอย่างหนึ่งเติมอีกนิดนึงได้ไหมออส <laughs> ก็คือว่าอย่างเราเลือก
เออ
partner นะคะที่ ผู้ใหญ่ใจดีของเราที่มา partner กับเราเนี่ยเราก็จริงๆได้เรียนรู้จากบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้ในเรื่องของ sustainability ไม่ว่าจะเป็น Go Wholesale หรือมิตรผลนะคะมิตรผลเนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นบริษัทน้ำตาลอย่างที่คุณพลินบอกว่าน้ำตาลก็เป็นส่วนเล็กๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราได้เรียนเรื่องของ sustainability ได้เรียนเรื่องของแนวคิดนะคะจากทางมิตรผลมากมายอย่าลืมว่ามิตรผลเป็นบริษัทไทยก็จริงแต่เป็นบริษัท top 5 ในการส่งออก วัตถุดิบ หรือว่าน้ำตาลไปทั่วโลกนะคะเราก็อยากให้เห็นวัตถุดิบอื่นๆหรือว่าของไทยอื่นๆ ที่ สามารถ move ไปได้ไปในแนวนั้นกันค่ะจริงๆหลากหลายนะคะจริงๆเราเองเนี่ยเราก็ไม่ได้จำกัด age group นะคะไม่ได้มี age group แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากได้คนที่เขา รักในการทำอาหารนะคะ บางครั้งเนี่ยเราสัมภาษณ์ น้องๆหลายท่าน อยากได้มาเรียนอย่างเที่ยวที่แล้วเนี่ยแต่พอสัมภาษณ์แล้วถามว่าจบแล้วจะเอาไปทำอะไร อ๋อแค่มา explore เฉยๆอันนี้อาจจะไม่ใช่ target ของเรานะคะแต่เราอยากให้ทุกคนที่รักในการทำอาหารและอยากก้าวขึ้นไปอีก step หนึ่ง นะคะได้มา showcase ในเวทีของเราอะค่ะ
ก็ใช่ถ้าไม่มีความตั้งใจที่จะอยู่ในวงการอาหารระยะยาวก็ มารับตรงนี้ไปก็จะทำให้คนอื่นเขาเสียโอกาสครับ
จริงๆวันนี้ที่เป็นเรื่องของ Future Chef อะนะคะก็อันนี้คือเป็น เราปกติเราจะมีรอบที่เราเปิดนะคะก็มีสปอนเซอร์นะคะมีผู้สนับสนุนมาแต่ว่าเราก็จะเปิดไปเรื่อยๆแต่ณเที่ยวนี้เองเนี่ยเราเปิดอยู่5ทุนนะคะ เราเปิดอยู่5ทุนแล้วก็ในเวลาสมมุติว่า ทางผู้สนับสนุนเนี่ยเข้ามาหาเราเนี่ยเขาก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าเขาอยากสนับสนุน โรงเรียนไหน นะคะเช่นอาหารญี่ปุ่น นะคะหรือว่าทางมิตรผลก็จะมาสนับสนุนอะไรที่จะใช้เป็น ทำขนมอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะมีแบ่ง ทุน มา5ทุนของไทย ทำขนมแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ
ก็ โอกาสที่จะได้มี คือโรงเรียนนี้มันก็เป็นการรวมตัวของ3โรงเรียนใหญ่ ของโลกนะครับ ก็ดุสิตก็เป็น ที่หนึ่งใน อาหารไทย อัลมาก็เป็นที่หนึ่งของโลกในอาหารอิตาเลียนแล้วก็ซูจิก็เป็นที่หนึ่งในอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ไม่เขาเลือกที่จะมาเมืองไทยเพราะคิดว่าตอนที่มาเนี่ยเพราะคิดว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเป็น rising star ของวงการอาหารโลกแต่ตอนนี้มันเป็นจริงๆแล้ว ประเทศไทยเราอย่างที่คุณริคาโดพูดเนี่ยมีโอกาสมาก ที่แล้วมันเป็นอุตสาหกรรมที่เราแข่งขันในระดับโลกมากกว่าแข่งขันเรากำลังนำอยู่ ก็คนที่เข้ามาเนี่ยถ้าคิดว่าจะอยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยจะส่วนใดก็ตามเนี่ย ก็ อันนี้เป็นประตูที่ ผมเองก็อยากเข้ามาเรียนก็อยากก็เป็นมันจะเปิดประตูให้ได้มากนะครับมันไปขวนขวายหาเองก็ยากหน่อย ยากหน่อยแล้วก็ช้าหน่อยอันนี้มานี่มัน connect กับระดับโลกตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยก็ ถ้าเห็นในโอกาสนี้ก็อยากจะให้สมัครเข้ามา ครับสมัครเข้ามาเยอะๆครับ
ไม่ต้องไปนั่งสอบอะไรนะคะแค่ present ตัวเองให้ดีนะคะเพราะว่าจริงๆส่วนหนึ่งในการทำ ธุรกิจอาหารให้สำเร็จนี่คือต้องมี storytelling นิดนึงนะคะก็อยากจะให้ Showcase ตัวเองนะคะแล้วก็ มาสมัครได้เลยค่ะไม่ต้องนั่งสอบนะคะ
ผมอยู่ในวงการอาหารกับวงการโรงแรมมาตั้งนานพี่ปิ๋มก็ตั้งนานนะเราก็
ค่ะ
เรามีคนที่มี talent มากในประเทศนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะ learning on the job ซึ่งมันก็ได้ แต่ก็ มันก็ ยากเหมือนกันนะฮะแล้วก็ช้ากว่า แล้วก็สิ่งที่มาที่นี่แล้วได้เห็นเนี่ยมันอาจจะทำให้คิดอีกแบบหนึ่งแล้วก็ พาตัวเราเองเนี่ยไปสู่โอกาสอีกแบบหนึ่งครับ